โอเคต้องขอกราบสวัสดีกันด้วยนะครับวันนี้เราอยู่กับคุณแบงค์นะครับผมมาแล้ว yes สวัสดีหน่อยคุณแบงค์ได้ยินเสียงคุณแบงค์แล้ววันนี้ สวัสดีครับ โอเคนะผมวันนี้ผมก็มาเล่น mod ซอมบี้ไม่ใช่ mod ดีมันต้องเรียกว่า add-on นะครับผมตอนนี้คุณแบงค์ยังไม่มีคอมนะเพราะว่าคอมคุณแบงค์เจ๊งบงอยู่ก็เลยได้เล่นในมือถือด้วยกันไปก่อนนะครับผม พี่กระตุกว่ะ ตัดไม้ตัดไม้แบงค์ หืม เข้าไปสำรวจดิผมลงไอ้ mod ไอ้นี่มาด้วยนะ อันนี้ผมก็ได้ตัดไม้รอคุณแบงค์แล้ว mod ไม่ใช่ mod ดิ add-on ติดคำว่า mod อีกแล้ว ถ้ามันมีกระตุกบางช่วงต้องขออภัยนะผมตอนนี้ผมเน้นภาพสวยไปก่อน ไม่ใช่อะไรหรอกมัน ไหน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  เอ๊ะทำไมเสียงผมไม่เข้าวะเข้าแล้วไหนคุณแบงค์ลองพูดดิ
ฮัลโหลครับสวัสดีครับสุดหล่อ
เสียงแบงค์ขึ้นอยู่ เอ้ยแบงค์เราต้องไปลงเหมืองกันก่อนนะข้างล่างมีถ่านวะ
เนี่ยคุณ
แบงค์อะ
นินจาเนี่ยเห็นไหม
เอาของไปให้หมดไปเดี๋ยวผมจะฆ่าตัวตุยก่อน
เนี่ย อุ้ยขนมปัง
กล่อง มันมีขนมปังลืมหยุด
หยุด <laughs> คือดูอย่างเร็ว
ได้อยู่อ่ะ โอ้ยโอ้ยอ่ะตายให้มันจบๆซะ
เอากล้องส่องทางไกลดิ
อยู่ข้างล่างโดดลงมาเอาเลย <laughs> ผมไม่รอดว่ะ ปาลงไปหาเหมืองก่อนเราจะได้ครับปืนตอนเริ่มต้นกัน
อืมตกอีกแล้ว
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว เราต้องรีบก่อนมันจะค่ำก่อน
ใจเย็นครับสุดหล่อ
ถ้าไม่ดีเคาน์ติ้งมันใช้ไม่ได้วะโคตรงงเลยเนี่ย
ต้องปรับอะไรหรือเปล่า
อะไรนะ
ต้องปรับอะไรหรือเปล่า
ไม่แน่ใจว่ะ ผมก็ปรับแล้วนะแต่ไม่รู้ว่าผมไม่เซียนด้าน add-on เท่าไหร่เพิ่งกลับมาเล่น Minecraft PE ปกติเล่นแต่ไอเนี่ย เฮ้ยแบงค์มันมีเหล็กหรือเปล่าวะ มาเร็วๆสหายเฮ้ยข้างล่างมีเหล็กแบงค์เฮ้ย สวยครับ รู้สึกว่ามัน craft ง่ายกว่าจาวาอีกเลยเนี่ย จาวา craft อย่างยากเลยพี่น้อง
เอ๊ะ รู้สึกว่าส้มจะกินแล้วบักว่ะกินแล้วไม่ขึ้น
มันกินไม่ได้มันกินไม่ได้ส้มกินไม่ได้
เนี่ยส้มหยุดเลย
ส้มหยุด ฟังเพลงต้องไปฟังเพลง passion แล้วเพื่อหา passion ในชีวิต
เอาล่ะผมได้โซ้ยขนมปังคุณนินจาละ
ซวยเลยนะ
ขนมปัง
เอาเลยเอาเลย เฮ้ยแบงค์ฐานเพียบเลยทำไมตอนเราอัดรอบก่อนไม่เจอเลยวะ แบบคือไม่เจอจริงๆเลยนะคือแบบ
ไม่
หากันแบบตาแตกอะ
โอ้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 
เออ Minecraft มันดีอย่างหนึ่งนะ ในมือถือมันทุกวันนี้มันอัพปุ่มมาเป็นจอยสติ๊กแล้ว ตอนนี้คุณแบงค์ใช้ปุ่มจอยสติ๊กใช่ไหม
ใช่แล้ว
แล้วก็มันจะมีปุ่มคลิกขวาคลิกซ้ายแล้วมันจะแยกปุ่มให้เราละ แบงค์ผมว่าเราต้องยึดหอคอยเป็นบ้านก่อนวะ
ทำไมไม่เห็นมีซอมบี้เลยวะอยากเจอวะ
เดี๋ยวดิใจเย็นๆมันตอนกลางวันอยู่
อือหือ
เออกูจะขุดหมด เฮ้ยลงมาอยู่เป็นเพื่อนก่อนดิ
เดี๋ยวใจเย็นดิใจเย็นสุดหล่อตัดไม้อยู่
เจเห็นสุดหรอ
ใจเย็นครับสุดหล่อตัดไม้อยู่
อุ้ยตกใจหมด เฮ้ยข้างล่างมีลาวาแบงค์ เฮ้ยมันมีแร่อะไรวะขาว
What the fuck กินแล้วอะไรวะ <laughs> น้องไก่หายแล้วก็ขึ้นมาใหม่
ๆกินแล้วน้องไก่หายแล้วก็ขึ้นมาใหม่ เฮ้ยแบงค์มันแร่อะไรวะ ดูดิ
ไหน
เฮ้ยเกลือ มีเกลือในถ้ำ เอาไปทำอะไรอ่ะ แบงค์เราเจอเกลือ
ดีดีดีเก็บไว้เก็บไว้เดี๋ยว
เอ้ยแบงค์ว่าเราโยกหาพื้นที่ทำเลในการก่อร่างสร้างตัวก่อน หรือเราจะลงเหมืองเราจะลงเหมืองเลยยังไง
ได้ได้เดี๋ยวขุดหินก่อน ขุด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 เอ้ยโอ้ยเชิด มันติดที่คอพูดไม่ออก
แบงค์มันจะมืดแล้วว่ะ ปะปะ ขุด ถ้างั้นนะ
เดี๋ยวขุดหินเยอะๆก่อน
ไปไปเราฟาร์มของดีกว่า ไม่ต้องกลัว ไป ลุย
ไปไปไป
โหดเกิน อุ้ยตกอีกแล้ว ขยันตกซะด้วยนะ
โอ้คุณจะหาอะไรมาอุดเร็ว
ไม่ต้องอุดก็ได้ มันไม่ขึ้นมาหรอก
อืม
ไม่ต้องอุดขึ้นมา
นายขี้ไง
เชื่อผม
ไม่ผมไม่เชื่อใจวะไอ้พวกซอมบี้นี่
เชื่อเชื่อเชื่อ ดูเหมือนแหล่งอาหารที่เดียวที่เราจะหาได้ก็คือในน้ำ น้องๆปลา ตอนนี้ผมกำลังจะหิวตุย
อ่า
อัดรูหมดยัง อุดรู อัดรู
เรียบร้อยแล้ว
สวย
อัดลือ
อัดรู เฮ้ย แบงค์ซอมบี้เพียบเลยข้างล่างไหนบอกไม่มีขึ้นมาดู
ไหนวะ
ดูข้างล่างครับ สหาย ขึ้นมาดูดิ
ได้ได้แป๊บนึง
ต้องอัดไว้ก่อนเผื่อตกกันตก
โอ้ดูสิมันเดินง่อยมาก
โอ้ว้าวสหายเราจะรอดหรือเปล่าเช้านี้ มันก็เยอะอยู่นะ
เราเจอสตีฟเพื่อนรักด้วย
เฮ้ยเราคราฟดาบก่อนไหมลืมคราฟดาบเอ้ยเอาโต๊ะคราฟไว้ข้างล่างว่ะ
นี่
เออมาวางดิ เฮ้ยมี stick ป่ะเอา stick มาขอหน่อย
ลงไปแล้วสอง สติ๊ก
ใช่ใช่ stick
ชอบมาก
ไหน เฮ้ยแบงค์เราคราฟปืนเนี่ย
แต่ ต้นเกมมาผมก็
ปืนน้ำไม้นี่ได้ป่าวะ
หน้าไม้
หน้าไม้เอามาขอดิ
เอาธนูเปล่า
เอามาเลยธนูหรืออะไรก็ได้ เฮ้ยมีเหรอมีธนูด้วยเหรอ
อ่ะลูกดอกครับเอา
แบงค์มีอาหารเหลือป่ะ
นี่ มีแค่อันนี้
เอามาดิมากินดิจะหิวตุยแล้ว เฮ้ยเหล็ก2แท่งจะทำยังไงกับมันดีเนี่ย
เอ้าหายไปไหนวะ
นี่ไงนี่ไงกินละ
โอ้ยมีการดีเลย์
เซิร์ฟมันหน่วงๆอยู่ อันนี้กินไม่ได้ส้มมันเราทำอะไรได้วะ อ๋อทำน้ำส้มได้แบงค์
ทำไงอ่ะเอาไปขวดเปล่า
เอาขวดมาดิ Glass of water มันทำไงขวด อ๋อแบงค์ขวดเปล่าอยู่กันหนึ่งมีปะ
เดี๋ยวแป๊บนึงกำลังกิน
ขาดอะไรขาด sugar เอ้ยแบงค์ต้นน้ำตาลอยู่ข้างล่างอ้อย
อ้าวชีพหายแล้ว <laughs> ไม่ได้เตรียม
ทำไมเราไม่ตัดอ้อยขึ้นมาวะนู่นอ้อยอยู่ตรงนู้นอ่ะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแบงค์ติดสถานะอะไรน่ะ
อ๋อตัวเบา
ตัวเผา วิชาตัวเบา
ใช่
โอ้ยเกลียดเมาส์โลจิเทคไอ้นี่วะ
จ้า
โยอะไรอะล่วงเหรอ
ร่วง แย่
เข้ามาดิเอ้ยตัดอ้อยมาด้วยตัดอ้อยมาด้วยเออ ขุดทรายมาด้วยขุดทรายมาด้วยทำขวดแก้วขุดทรายมาด้วยขุดทรายมาด้วย
เวลาใช้โอ้โหไปอยู่แล้ว
เฮ้ยแบงค์หรือเราจะบวกซอมบี้ดีวะแบงค์
เอาเยอะบ่ ซอมบี้มันช้าอย่าไปกลัว
แบงค์ขุดทรายเหรอ
มาอย่างวะ
โยโยโย
เกียอย่างไปแล้วเกียหมา
เกียร์หมาเร็ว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 แบงค์แบงค์มันเห็นแล้วแบงค์ ต่อบล็อกต่อบล็อกขึ้น
หิน
เอ้ยรู้แล้วทำไง
ไม่ใช่ดิ
ขุดบล็อกแล้วตีมันทีละตัวไหม
โอ้โห เดี๋ยวไม่เอา
เดี๋ยวผมคิดออกแล้วเดี๋ยวค้าไปนี่ก่อน
น่ากลัว
เอ้ยเอาไม้ใส่หมดเลยเหรอมานี่ขอก่อน
อ่า ครับคุณนิจาเอาของมาให้แล้ว
โอเคโอเคคุณแบงค์เผาของรอเลยเดี๋ยวผมลงไปใส่มันก่อน เออเยี่ยมน้ำตาลสวย เผาทรายด้วยเผาทรายด้วย เดี๋ยวรอก่อน อ่ะคุณแบงค์รอเผาทรายนะ
โอเคโอเค
รอเผาทรายเดี๋ยวผมลงไปใส่มันก่อน เอาน้ำตาลมันต้องทำไงอะคราฟไงอะ เฮ้ยจำวิธีคราฟน้ำตาลไม่ได้วะ sugar cane เฮ้ยน้ำตาลอ๋อมันต้องคราฟกับกล่อง ลืม หรือเปล่า sugar
ขวดแก้ว
แบงค์ sugar craft ไงวะ
ไม่รู้แฮะ
ตาย
เว้ยนี่เป็นบ้านเราเลยนะเนี่ย
ใช่เดี๋ยวบ้านชั่วคราว เฮ้ยคราฟไงอะ เฮ้ยช่างมันแล้วกัน
ว่าแต่มันคาบแก้วไง
คราฟแก้วมันต้องคราฟในกล่อง
โอ้ยผมได้แล้วคุณดิจา
ทำไมคราฟได้วะ
เอาคุณดิจามาเอาเอามาเอามาเอาเร็ว
เดี๋ยวผมขอลงไปหวดซอมบี้ก่อนอุ้ยเกือบตก เฮ้ยเกือบ ไม่ค่อยชินกับระบบบันไดเกมนี้เลยว่ะ
คุณนิจาส้มอยู่ไหน
ฮะ
ส้ม
ส้มอยู่กับผมหมด
อ่าโอเค
ทำไมไม่โดนอ่ะ เออแตก เออ เดี๋ยวเอาวันแรกเรายังไม่มีปืน เดี๋ยวต้องไปออกเดินทางตอนเช้า ตอนนี้ปั๊มเวลไปก่อน
เอพิซซ่าทำไมมันแพงจัง
ไอ้กดค้างไม่ได้วะ เออซอมบี้มอดนี้มันดีเว้ย
นี่คืออะไร
มาดิเดินมาอีก อุ้ยตกใจหมด ซอมบี้มอดนี้มันไม่โหดเท่าไอ้เมื่อวานไอ้เมื่อวานแม่งทุบบล็อกแล้วก็ไม่ใช่ทุบบล็อกดิใช่ไหมแบงค์มันทุบได้ใช่ไหมที่เราเล่นด้วยกันเมื่อวาน
เฮ้ยคุณนิจา ไม่รู้ <laughs> จำไม่ได้
แต่จำได้ว่าแม่งอย่างเถื่อนเลยอะ
คุณนิจา
จ๊ะ
ผมคาบโล่แล้ว
ฮะคราฟได้ไงอะ
มีเหล็กอยู่หนึ่งอัน
อ้าว เออคาบโลกคนละอันดีกว่า ไหนวะ เออสวยคราฟโล่ดีกว่า โล่คราฟไงวะ ถ้างั้นเราก็ออกเดินทางคืนนี้เลยดิเอาไม้มาขอหน่อยดิ How to ครับน้ำตาล ซูก้า
คุณนิจาขออันนี้หน่อย ขอส้ม
อ๋อแบงค์น้ำตาลมันเปลี่ยนใหม่ มันต้องทำมาจากน้ำผึ้งว่ะ อะไรแบงค์
เอาส้มเอาส้ม
ส้มอ่ะ เอาไป แบงค์มีน้ำตาลเหรอ
ไม่รู้อ่ะ แต่แป๊บหนึ่ง
<coughs>
อ๋อนี่ไงคุณนิจาได้แล้ว
ได้เลย
นี่ หันมาดู
ไหน แบงค์โล่มันคราฟไงวะ
เกิด ได้แก้วน้ำส้ม
ได้แก้วน้ำส้ม
ไม้เรียงเป็นตัวยูแล้วก็ เหล็กอยู่ไม้สองแล้ว
คือตอนนี้ที่บ้านเสียงดังนะผมกับคุณแบงก์ก็ผมก็เลยขอตัดนะครับผม ตอนนี้ก็ผมกับคุณแบงก์ก็ได้ตัดสินใจจะออกเดินทางกันนะ เพื่อตามหาแหล่งที่อยู่ใหม่ ผมก็ได้เก็บของเก็บทุกอย่างนะครับผมเพื่อที่จะเดินทางกัน แล้วก็ตอนนี้ซอมบี้ spawn เยอะมากนะครับผมคือข้างยากเพียบเลยนะครับผมเนี่ยคุณแบงก์ก็ตกตายนะผมตอนเนี้ย ผมก็หาทางลงก็โดดน้ำนี่ดูดิซอมบี้เยอะมากนะผมตอนนี้คือสู้กับซอมบี้กันนะครับผมซอมบี้แบบเกิดเป็นขโยงเลย <coughs> แบบเกิดไม่เลิกอะคือถ้ามันตายหมดใช่ไหมคือมันก็ spawn เรื่อยๆนะผม ผมกับคุณแบงก์ก็ได้ทำการสู้ชีวิตนะผมฝ่าฟันอุปสรรค ก็ให้คุณแบงค์คาบเรือผมก็ยืนกันคุณแบงค์ไว้นะครับผม <coughs> ก็ เหมือนในหนังอะอารมณ์เหมือนซ่อมเรือแล้วก็ไอ้นี่ไปนะครับผม <laughs> อธิบายไงก็ได้เรือกันแล้วก็พายไปก็ไปเจอหอคอยเหมือนเดิมนะแต่ไอ้นี่เหมือนจะดีกว่าหอคอยเวอร์ชันอัปเกรดแล้วผมก็วิ่งไม่ได้นะซอมบี้ก็เกิดไล่หลังมาเพียบเลย ก็ได้ต่อบล็อกเพื่อ ตั้งหลักก่อนแล้วก็ได้วิ่งมาเจอต้นแอปเปิลนะผมสอยแอปเปิลกินไปก่อนยำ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 ไปแล้วผม แล้วก็มาเจอปราสาทตอนแรกจะแวะไอ้นี่ก่อนแต่ดูโหงวเฮ้งแล้วไม่ work ก็เลยขึ้นปราสาทใหญ่ และปราสาทนี้ผมก็ได้เจอ <coughs> ที่ขุดเพชรกับเกาะเพชรนะผมเม็ดนึงแล้วก็ที่ตรงนี้มันเหมือนจะเป็น วิลเลจ pillager นะผมแต่มันจะไม่ทำร้ายเราเนาะ เพราะว่าช่วยๆกันนะ มันจะช่วยเราสู้ซอมบี้มากกว่านะผมของ loot ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่หรอกเห็นไหมมันจะตีซอมบี้เมื่อกี้เนี่ย โอเคผมก็ได้ loot ไปแล้วครับผมเนี่ย เห็นไหมมีเกาะกับไปนี่นะครับผมก็ได้เจอแอปเปิลทองด้วยหนึ่ง <coughs> แล้วก็เราก็ได้อยู่นี่นานอยู่นะอยู่ ทั้งอยู่ให้เขาคุ้มกันแล้วก็ฟาร์มของไปด้วยนะคือน่าจะประมาณ2วันได้มั้ง 2-3 วันในเกมอ่ะ คืออยู่ด้วยกันนานมากนะผมอยู่ฟาร์มของที่เนี่ย แล้วก็ดูผมพากไปนี่แหละเพราะว่าที่บ้านเสียงดังกลัวแบบรำคาญนี่เห็นไหมดูซอมบี้เห็นไหมมันตีซอมบี้ข้างล่างนะผมก็ เช็ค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 ไปเรื่อยๆนะ ที่มีอะไรบ้างนะผมเนี่ยดูดิ ก็คุณแบงค์ก็ได้ไปเก็บ loot เลยเห็นด้วย คุณแบงค์ก็ไปฟาร์มของคนเดียวนะเนี่ยผมก็ได้ทำการจะวางแผนลงไปขุดเหมืองแล้วจะทำปืนแล้วตอนนี้ นี่คุณแบงค์มาแล้วคุณแบงค์ไปเก็บของไป loot ของเยอะ แล้วก็ฟาร์มเสบียงไปแล้วผมจะเตรียมลงหลุมแล้วพร้อมที่จะลงหลุม คือถ้าจะไม่ผิด add-on ตัวนี้มันสามารถขุดบล็อกเราได้ด้วยนะถ้าจะไม่ผิดอ่ะนี่ผมก็ลงเหมืองแล้วในเวลาหาเหล็กแล้วทีนี้หาเหล็ก simulator แล้วตอนนี้ ก็ลงเหมือง ยาวๆเลยทีเนี้ย ประมาณเกือบชั่วโมงนะผมไม่ใช่เกือบชั่วโมงนี่ประมาณชั่วโมงเศษๆนี่แหละ คือเหตุผลที่เสียงดังก็คือหนึ่งเสียงรถแล้วก็เสียง นอนๆที่บ้านนะครับผมต้องขออภัยด้วยนะครับผมโอเค ก็ได้ขอของกันแล้วก็ ฟาร์มทีนี้ก็อยู่ในเหมืองยาวๆเลยก็คือช่วงนี้มันจะเป็นช่วงที่น่าเบื่อนะผมก็จะขอตัดคลิปไปเลยนะครับผมไปละบาย
2,000 years later.
โอเคครับผมก็ได้กลับมาแล้วหลังจากที่ผมได้ ถลุงรูเหมืองแล้วตอนนี้ก็ซอมบี้ก็เซาะลงมาถึงที่ผมอยู่กับคุณแบงค์แล้ว โอเคผมก็ได้เหล็กมาส่วนหนึ่งแล้วก็จะคราฟปืนแล้วตอนนี้
Yes sir.
Yes sir เอาปืนพกก่อนนะแบงค์เดี๋ยวเอาปืนอะไรดีวะ
ปืนพกปืนพก
เอาปืนพกก่อนนะมันใช้น้อย12แต่มัน เท่ากับลูกซองเลยนะ เอาปืนอะไรดีแต่15เราจะได้คิดเวกเตอร์เอาอะไรดีวะ เอานี่ดีกว่าเวกเตอร์อุ้ย21เลยเหรอคราฟเสร็จนี่จนเลยนะ อ๋อไม่ใช่15ดูผิด โอเคแล้วครับผม
เฮ้ยอย่าลืมกระสุนนะ
อะไรนะ
อย่าลืมกระสุน
กระสุนโอเคโอเคกระสุน
เฮ้ยทำไมโต๊ะครับมีเอฟเฟกต์ขึ้นวะ
เอาก็ถ้าเรา craft เยอะๆมันก็จะไอ้นี่ไงมัน จะบวกแล้วก็เราสามารถ craft เกาะได้เอ๊ะกระสุนมันอันไหนอะ
นายอย่าทำร้ายโต๊ะครับนะเดี๋ยวมันตาย
นี่ไงนี่ไงจะทำลายตัวครับ
ไอ้นี่มันคือกล่องอะไรวะเปิดก็ไม่ได้
เทรดโอเคไหนวะ มันเป็นเหมือนกล่องผสมแป้งอะแบงค์ เออนี่
เฮ้ย
มา แบงค์มันเห็นมันเป็นโมเดล
นั่นล่ะ
3D ป่ะ
3D 3D
ถ้าใครงงว่าที่ขุดเพชรมาจากไหนก็ แบงค์ขุดให้ดิ
เดี๋ยวแล้วปืนฉันล่ะ
เอาปืนเอาไปก่อนนะเอาไปใช้ก่อน เดี๋ยวดิอย่าเพิ่งขุดเลยเหรอ หนึ่ง นี่เหล็กหาเกือบเป็นชั่วโมงแล้วเนี่ยเด็กรู้สึกว่าเหล็กมันหายากว่ะแบงค์ขุดแล้วหลบเลยนะเดี๋ยวผมจะยิง
โอ้ยังยังยัง
ยัง
ยัง
เจอยัง
โอ้ยยังยังยัง
เฮ้ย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  เฮ้ยเจอแล้วแบงค์หลบหลบหลบลงมาลงมา ลงมาลงมาเร็ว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 
เออเออเออไว้เออเออ
มันยิงโดนวะเนี่ย อุ้ยนัดเดียวจอดเลยเหรอโคตรแรงแบงค์ปืนอย่างแรงเลย
เออสวยสวยนั่นแหละ
เออ มีตัวคานมาตัวนึงตัวคานเหรอ ตุยหมด โคตรแรงเฮ้ยแบงค์มันมาอีกว่ะทำไมมันมาเรื่อยๆแล้ววะแบงค์หลบก่อน แบงค์หลบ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 อย่าบังวิถีกระสุน
แป๊บ แป๊บนึง
หลบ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  หลบก่อน
มาแล้วมาแล้ว
หลบ มันยิงไม่โดนว่ะ เฮ้ยไอตัวข้างบนเราติดเชื้อแล้วแบงค์ไอตัวพิเลเจอร์ที่มันช่วยเราอะ
อ้าวชิบหายแล้ว อะไรวะ
ชิบหายแล้ว เหล็กเหลือ2อ่ะแบงค์เอาปืนไปใช้ก่อนนะ
มาฉันอยากขึ้นไปบูแล้ว
ไปแล้วไป เพื่อมนุษยชาติเพื่อมนุษย
แล้วก็
<laughs> ตอนแรกผมกับคุณแบงค์จะเอาบ้านในถ้ำนะ โอเคนี่ผมหาแทบลากเลือดเลยเนี่ยกูจะหาได้อยู่ข้างล่างอะ เนี่ยดูดิ อันนี้ enchant มันได้มาจากข้างบนเนาะ แต่ผมลง mod
แล้วเราจะขึ้น
วอลไฟอะไรมาสักอย่างเนี่ยอะไรนะแบงค์
แล้วเราจะขึ้นไปยังไงวะ
เราจะขึ้นไปยังไงก็ต่อบล็อกขึ้นไปเลยไงเราก็เก็บของที่จำเป็นเราก็ขึ้นไปไง
โอเคกูไม่ไหวแล้วกูขุดเป็นทางไว้เลย
เออเดี๋ยวนึงเราต้องมาขนของเราไปก่อนนะ
เออเออ
M17 ปืนอะไรวะ ล็อกก็ล็อก อันไหนกระสุนเยอะก๊อกกระสุนเยอะ กว่าจะขึ้นมาได้นะพี่น้อง แล้วดูสิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้ โคตรแรกเลย เอาแล้วผมจะหนีไปกับคุณแบงค์ยังไงทำไมมอดซอมบี้แต่ละอันมันโหดอย่างวะ ตอนนี้ผมได้ขุดรูขึ้นมานะตรงไหนวะ อยู่รูข้างล่างนู่นอ่ะ อู้โคตรแรกเลยแบงค์
อืม
โหลได้ยินไหม
ได้ยินได้ยิน
อย่าบอกว่าหลุดนะ enjoy ไปนะ
โอ้ยเชี่ยตก
โอ้ยชิบหายแล้ว
เหี้ยไม่นะ
โอ้ยเหลือแม็กสุดท้ายแล้ว ไม่ไหวว่ะ พี่เลเจอร์ผมก็สู้ชีวิตมากโคตรแรกเลยแบงค์ เอาไงดีวะ
เอาไงเราเพื่อนไม่รู้ว่ะ
เดี๋ยวนะ แบงค์เดินสู้ชีวิตมาได้ปะ
ได้ได้ได้
อย่าให้ลงไปรับเลยตอนนี้ซอมบี้เต็มเลย แต่ว่าไอ้ pillager เนี่ยมันก็เกิดเรื่อยๆเลยตอนเนี้ย โอ้ยกระตุกมากตอนเนี้ยโคตรโคตรกระตุกอ่ะ
อุปกรณ์เยอะ
ใช่ใช่มัน spawn เยอะเกิน อุ้ยกดผิด อุ้ยกระสุนอันนี้มีอยู่
มีอยู่
หมดกระสุนหมดแล้ว ไม่เหลืออะไรแล้ว ต้องเก็บเหล็กไว้ก่อน โอเคนะผมก็สำหรับ Minecraft อันนี้มันคืนนี้เท่าไหร่แล้ววะ น่าจะคืนที่3ที่4แล้วมั้งเพราะว่าลงเหมืองก็นานอยู่นะ น่าจะประมาณ 2-3 วันผมต้องลงไอ
เยเซอร์
day counter ดูก่อน มันจะได้รู้ว่าผมลงเหมืองไปกี่วันแล้ว แต่รู้แต่ว่านานอยู่อ่ะ กูจะได้อะไรพวกนี้ โอเคนะครับผม บ๊ายบายครับคุณแบงค์บ๊ายบายหน่อย
บายบายครับผม